คือ ดอกกระเจียวนะครับผม
ไปยากเนาะ ข้ามแบบ
ตัวซุมื้อนี้เขาบ่ย่างอยู่เรือนเด้เขาไต่ยามคืน
เฮ็ดอยู่เถียงผมนี่อยู่ ขานยางเลย
ก็คิดถึงแล้วล่ะปลูกต้นไผ่ไปเล่นนอนใส่เถียงนาเย็นดีกว่าโซนทาง
เย็นเลย
มันเป็นภูมิอุณหขึ้น
เตี้ยกูมาตลอด นอนอยู่นี่
นี่ของบ้านเรียนเนาะ
นอนนี่
ดีกว่านอนดีกว่านอนอยู่ในบ้านอยู่ดอก
มันร้อน
โอ้ในบ้านเอาเนาะพัดลมอย่างที่เราเนาะ
โอ้ร้อนนี่ยังอยู่นอนในเรือนตับแตกพัดลมเปิดแล้วก็ ใครอยู่บ่ ช่วงนี้มันครึ้ม
โอ้โหคือฟังเลยเลยว่าว่าหวาดขึ้นเลยแบบเลยแบบนี้
แม่สิมา
แซ่บแล้วนี่กินนั่นอันนี้ออกแล้วนี่หอมหวนเลยนี่
มึงบีบมันปลาใส่ลูก
อ่ะ
แปะแปะมึงบีบมันปลาใส่นะ
แปลอยู่ในบ้านไง
สมุนไพรนี่ล่ะเขาเอิ้นสมุนไพร กูใส่แต่รสดีไงกูย้านมันบ่นัว
เกลือแม่นกับหลายเติบอยู่ดิ
เอ้าคือบ่เอาผักหอมใส่บ่
แปลว่ามันเดี๋ยวเด็ดใส่ที่หลังมันนะ
บ่
อืม
สูตรกระแต
ใส่มาเลยบ่
บ่ละ <laughs> บ่แล้ว
บ่พอละ
เค็มนี่มันเอาออกบ่ได้อยู่ จางยังมาเทใส่เลย
อืมมันเด็ดไซยังเป็นตอน
เอาไอ้ใบกูดใส่
มีตู้ใส่บ่
โอ้กูเห็นเราบอกกูแล้วกูคิดแก้มกูลาบปลา แข้งอะไรกรุงเทพ
หยังอยู่พุ่นเต็มอยู่วันบ่มีหยัง มีทุกอย่าง
อืม
หมกสมุนไพร
หอมเลยวะ
บอกมันกินเลย
มื้อแลงมันอยากมานอนก็มานอนเลย
เป็นตาห้อนเลย
บ่ฮ้อน
หมกคน
เที่ยวก็บ่นอนเพราะว่าหนาวหลายเพิ่น
หมดแดงแล้วมันดีขาห้องกูน่ะ
บ่อยู่พุ่นบ่มีดิ
โอ้เสียงกูน่ะ
อืมเสียง
โอ้คืออยู่เสียง
มีงานหรอกมีไฟติดอยู่
มึงต้องย่างไปเบิ่งก่อน
หมกดอกกระเจียว
เขาขายอยู่ในกรุงเทพกูบ่เห็นจักตอนดอกไก่นั่น กูเห็นตอนเดียว หมูคันว่าหมกหมูกูเห็นตอนเดียว
เซียนครับเซียน
น้ำใส่บ่
ใส่ใส่
อืมจั่งใดเนาะใจเย็นใจเย็นบ่ต้องใจร้อน
อ๋อ เซียนไป
หมกไง
เออนั่นละ
ฮะ
เออ
จังหน่อย มันสิไหม
นะครับเติมน้ำ ขั้นตอนอู้ล่นออกพีแล้ว ออกมาจะเป็นหน้าตาไงครับเซียนไป
เห็นเนาะกูเนาะ เป็นบ่เนาะ
หมกเป็นหมกวะนะ
หมดเนาะ
มาฐาน
แข็งไงอัน ไม่ใครเปลี่ยนไหม
อืม
อืมละ
อืม
แล้ว อืม ตอนนั้นละพอแล้วมันอยู่อยู่ดอกสมัน
สาบอยู่ก็มีกูก็ บ่มาสักไข่กูบ่ได้ถามมันเนาะ นี่มันหมอน
อืมนี่วันวัน
เดี๋ยวแต่แผงโซลาร์เซลล์เพิ่นอยากได้มื้อเช้าเพิ่นบอกลูกชายเพิ่น ซื้อมาใส่ให้เด้อ
บอกใส่บอกใส่ไง
เพิ่นเลยเออมันบอกกูนี่ล่ะ
โอ้
ก็เลยเอาสั่งมาสิดาวมาให้
หาขึ้นหาขึ้นหาขึ้น ตามดา ตาแรกคือคือ ตาใหม่อยู่ข้างหลังคือ ใหม่แล้วได้
ไม่แล้วครับเนี่ย โอ้ย ไอ้ว่าแต่นี่บ่
โอ้
นี่แหละแต่มันเสียบ ตัวนี้แหละ พริกมันไปขวางพริกมันไปขวางหมดเลย
ปลาได้ เอาขึ้นมา ปลาไม่เดียวละมันอันเดียวกัน บ่กล้าใส่ ปลาหลายอย่างมันเข้ม
อุ้ย
ใช่ละ เข้มใช่กันบ่ เสียบดีล่ะ เสียบรู้
แซ่บอยู่เนาะ
เนาะ
หมกฮ้อนๆเนาะ
คิดว่าเพชร
หมกสมุนไพร ว่าว่าเลย แต่หมกเนี่ยเนี่ยอันนี้หลายอีหลีเบิ่งแล้วสังเกตเบิ่งแล้ว
โอ้
ไอ้ ยอดพริกหลายว่าหมกนี้
อืมจีบไปเลย ใส่คุยเราจีบไปเลย
อืม เอา เจอลูกโดด
แตกเลยว่ะ เงี้ยแตกเลยเนี่ย
คือห่อนว่ะ
เพิ่งห่อน
เฮ็ดถึงวันน้องเบิ่งแล้ว
เอาหลายโพด
โอ้
อยู่บ้านไร่น่ะ
โอ้เผ็ดหนาของแท้เลย
เผ็ดอยู่เนาะ บ่ดอกกระเจียวมันมันมีความเผ็ดความเผ็ดร้อนเนาะเราเอาเทิงใบพริกเทิงพริกใส่มันก็เลย ดันกันไปหมดเลย
เนาะ
โหดเนาะ
ตะข่าตะไคร้อีกตะไคร้อีกเนาะ
กินหมดกินหมดจะได้